ผมมาเพื่อให้คำแนะนำในการถวายตัวคุณต่อราชสำนักรายาครับ
รีบไปจองตั๋วให้ตานั่นกลับไปด่วนเลยนะ
คุณหนี เพราะคุณขี้ขลาด
พูดอีกทีสิ หัวหน้าราชองครักษ์จูบผู้หญิงแล้วไม่มีอะไรจะพูดแม้แต่คำว่าขอโทษอย่างนั้นเหรอ หนวดปลอม นี่ คุณเป็นใครทำไมต้องปลอมตัวมาด้วย
เจ้าชาย เพราะคุณกับเจ้าชายอาจจะเกิดมาเพื่อคู่กันและกันก็ได้
ไปกราบทูลเจ้าชายด้วยนะคะว่ามัดยินดีจะอภิเษกสมรสด้วย
หม่อมฉันไม่ยอมรับคู่มั่นกับมะลอ
แม่ของมัทนาเนี่ย เป็นเชื้อพระวงศ์
นายกับมัทนาหักหลังเรา
คามิน แล้วแกจะรู้ว่าแกคิดผิดที่กล้าต่อกรกับฉัน
ถ้าตราบใดที่ผมยังมีชีวิตอยู่ คุณต้องปลอดภัย
ไกลสุดขอบฟ้า ไม่ว่ารักจะอยู่ที่ใด จะออก